สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะโอก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่พาราไดซ์พาร์คนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นสาขานะคะที่นำพาเฟอร์นิเจอร์นะคะหลากหลายนะคะ มาที่นี่เลยค่ะ ซึ่งสมาคมนะคะของไทยเฟอร์นิเจอร์นะคะ ได้นำสินค้านะคะหลากหลายร้านมาลงเลยค่ะคือจะบอกว่ายอดเยี่ยมชั้นหนึ่งมากค่ะ แต่วันนี้นะคะโอก็ได้มาเจอกับน้องๆนะคะ ซึ่งน้องๆนะคะเป็นเซลล์ของพาราไดซ์นะคะ ก็เป็นคนของสมาคมนั่นเองนะคะ คือเขาทำยอดขายนะคะได้น่ารักมากๆค่ะ ซึ่งได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เดี๋ยวโอพาไปให้รู้จักดีกว่าค่ะ ว่าน้องๆนะคะที่นี่นะคะ คนไหนเอ่ยเดี๋ยวตามหาก่อนนะคะ เอ้าใช่น้องๆของสมาคมหรือเปล่าคะ
อ้าวพี่โอใช่ค่ะ
อ๋อใช่ครับ
พี่โอ
สวัสดี
พี่
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องๆชื่ออะไรบ้างคะ
ครับ ชื่อแม็กครับ
ชื่อหนูแดงนะคะ
ค่ะ คือพี่โอนะคะเข้ามาที่นี่นะคะ มีความหลากหลายและก็สะดุดตามากๆเลยค่ะก็คืออยากจะให้น้องๆนะคะ
ค่ะ
ได้ present นะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้างคะแนะนำเลยค่ะ
ยินดีครับก็นะครับส่วนแรกเลยนะครับก็จะมีเครื่องใช้สำนักงานนะครับโซฟานะครับเฟอร์นิเจอร์เป็นงานไม้
ค่ะ ค่ะ อื ม
ต่างๆนะฮะเกรดพรีเมียมเลยนะฮะถ้าเป็นโซฟาเนี่ยครับจะเป็นพวกหนังหนังวัวอิตาลี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้าเป็นเครื่องใช้สำนักสำนักงานเนี่ยครับจะมีหลายแบบหลายสไตล์ให้คุณลูกค้าเนี่ยเลือกสรรนะครับเลือกใช้งานได้เลย
อืม ค่ะเลือกได้เลยนะคะ
นะครับแล้วใช่ครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งครับจะเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ฝังมุกนะฮะ
อืม
นะฮะเป็นบริษัท
ค่ะยังไงคะ
เป็นไม้ประดู่
อ๋อค่ะ
เป็นไม้ประดู่ฝังมุกด้วยฮะเป็นแบรนด์ที่ผมจะแนะนำให้ลูกค้าเข้ามาซื้อเยอะๆมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
นะฮะก็งานประดู่เป็นยังไงนะครับผมจะส่งต่อให้กับหนูแดงอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะอาจจะอยากให้คือจริงๆต้องบอกว่าน้องหนูแดงเนี่ยนะคะใครๆก็รู้จักเยอะเช่นกันนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาก็ถึงจะบอกว่าอุ้ยคนไหนนะน้องหนูแดงนะที่คุยกันเอาไว้นะคะเพราะหนูแดงก็จะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้ทำยอดเก่งเหมือนกันค่ะเดี๋ยวให้เชิญน้องแนะนำดีกว่าค่ะ
ค่ะอ่าซึ่งเบื้องต้นนะคะที่งานไม้ประดู่ที่พี่แม็กพูดไปเบื้องต้นก็จะเป็น
ค่ะ
ใครไปไม่ได้แบรนด์ไหนไปไม่ได้นี่เลยค่ะแบรนด์สหมาดีนั่นเองนะคะ
อ๋อ สหบดีของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือจะเป็นงานอ่างานคลาสสิกนะคะเป็นงานจีนเป็นไม้ประดู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นงานฝังมุกที่สวยมากสีมุกเขานี่ระยิบระยับมากเลยค่ะคุณลูกค้าสะดุดตามากเลยค่ะพี่โอถ้าเป็นอ่าตรงนี้นะคะอ่าลูกค้าก็จะสอบถามชุดนี้เป็นอย่างมากเลยสมมุติ
ค่ะ อื มค่ะ ชุดรับแขกใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะเวลาเดินผ่านปุ๊บอ่าคุณลูกค้าบอกว่าสวยจังเลยน้องมันคือชุดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วแล้วยังไงคะ
ซึ่งงานเขาเก็บงานดีมาก สีก็สดใสสวยงามมากค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือจุดเด่นเลยนะคะ เขาสามารถเลือกสีไม้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสีธรรมชาติหรือว่าสีเชอรี่ใช่ค่ะจะมีเข้มแล้วก็อ่อน
ใช่ค่ะ เชอรี่ใช่
ลูกค้าปลื้มมากๆเลยค่ะแบรนด์นี้สะดุดตามากใช่ค่ะพี่โอ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าบริษัทสหมาดีนั้นนะคะซึ่งของเขานะคะมุกนะคะซึ่งเป็นมุกไฟนะคะที่นำเข้าจากออสเตรเลียนั่นเองค่ะแวววาวโดดเด่นสวยงามมากๆในเรื่องของวัตถุดิบนะคะจะเป็นงานลงยางมัดจีนนะคะซึ่งคุณสม้บัตินะคะจะทนความร้อนความชื้นกันมอดกันไหแมลง
อืม โอ
อืม
ต่างๆ เห็นไหมคะคุณสมบัติดีเยี่ยมขนาดนี้นะคะ ก็คืออยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะก็อยากจะเปิดตัวใหม่นะคะ
มาด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือที่สาขานี้นะคะ ก็เราก็เพิ่งมานะคะ เป็นน้องใหม่เนาะแล้วก็สินค้าหลากหลายนะคะ
ใช่ครับ
หากใครที่ตรงนี้นะคะ ตกแต่งบ้านอยู่นะคะ ก็อยากจะให้มาที่พาราไดซ์พาร์คใช่ไหมคะ
ใช
ใช่
่
ค่ะก็ได้
ครับ
ค่ะ
รู้จักกับน้องๆด้วยนะคะ ทั้งน้องหนูแดงแล้วก็น้องแม็กกี้ยังไงต้อง
ค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ